ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตีนกา ริ้วรอยหน้าผาก ซึ่งเราหลายๆคนเนี่ยก็จะไปฉีดแก้ปัญหาลดเลือนริ้วรอยด้วยโบท็อกกันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะหมอบิวค่ะ ก่อนหน้านี้หมอได้ทำคลิปเกี่ยวกับการปรับรูปหน้าเพื่อทำให้หน้าเรียวมาแล้ว วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับการปรับรูปหน้าเพื่อลดเลือนริ้วรอย หมอเชื่อว่าสาวๆสมัยนี้หรือหนุ่มๆที่อายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตีนกา ริ้วรอยหน้าผาก ริ้วรอยระหว่างคิ้วนะคะ ริ้วรอยพวกนี้เนี่ยเวลาที่เกิดขึ้นแล้วหลายๆคนก็จะไปแก้ปัญหากันด้วยการฉีดโบท็อกใช่ไหมคะแต่ทราบหรือไม่ว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยว่าโบท็อกที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยจะไปลดการเกิดริ้วรอยได้ยังไง วันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าริ้วรอยเนี่ยเกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อที่แสดงสีหน้า ซึ่งกล้ามเนื้อที่แสดงสีหน้าหลักๆของเราเนี่ยมี3มัดด้วยกัน มัดแรกนะคะคือกล้ามเนื้อรอบดวงตา มัดนี้เวลาที่ยิ้มหรือแสดงสีหน้าจะทำให้เกิดรอยตีนกาค่ะ มัดที่2คือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณหัวคิ้ว กล้ามเนื้อมัดนี้เวลาที่เราแสดงสีหน้าจะทำให้เกิดมีร่องตรงบริเวณระหว่างคิ้ว หรือที่เราเรียกว่าร่องขมวดคิ้วค่ะ และกล้ามเนื้อมัดสุดท้ายที่ทำให้เกิดรอยหน้าผากก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงบริเวณหน้าผากค่ะ ซึ่งเราหลายๆคนเนี่ยก็จะไปฉีดแก้ปัญหาลดเลือนริ้วรอยด้วยโบท็อกกันใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวโบท็อกเนี่ยเวลาที่ฉีดเข้าไปการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยคือตัว toxin จะไปจับกับ receptor ที่อยู่ตรงกล้ามเนื้อมัดนั้นทำให้กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยไม่หดตัว ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือริ้วรอยก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ หลายๆคนก็ยังมีคำถามเข้ามาถามหมอมากมายเลยว่าในการฉีดริ้วรอยเนี่ยคุณหมอใช้ประมาณกี่ยูนิตคะ หมอก็จะตอบว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้ปริมาณยูนิตเนี่ยที่ไม่เท่ากัน โดยปกติแล้วการฉีดให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและอยู่ได้นานๆเนี่ยจะใช้ประมาณ 40-50 ยูนิตค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปริมาณยาที่มากเกินกว่านี้ อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่นรอยตีนกาอาจจะแข็งจนเกินไปทำให้หนังตาตกได้หรือทำให้คิ้วตกได้ และที่สำคัญก็คือจะดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ ดังนั้นหากใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยหมอแนะนำว่าควรจะเลือกฉีดกับคุณหมอที่มีความชำนาญ เลือกคุณภาพของยาที่ดี และฉีดในปริมาณยูนิตที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าปัญหาริ้วรอยเป็นปัญหาใหญ่ที่เราควรจะให้ความสำคัญ แต่ว่าก็แก้ไขได้ง่ายเช่นกันด้วยการฉีดโบท็อกค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความกังวลหรือต้องการปรับรูปหน้าสามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถาม หรือ walk in เข้ามาคุยกับหมอได้ที่ เพอร์โซน่าคลินิก แล้วเจอกันค่ะ